เอาสบายดีพ kind of oh. ี่นนองจวดเบี <ra> oh. oh. <S <S ้ย <t> ก <un> ่อนมัน <t> ด <un> ิเบี้ยลาวเบี้ยลาวปาอันนี้มันลงก่อนเนาะ

ยิุ่กเลยเนาะชุและวบบนี้ก็ไปจับผัวก็้องโคบจะไว้ เฮ้ยพวกโมันกินเฮ้ท้าววิโมกขันหนึ่นีปล่อยมาเลยมือมีแม่บ่อนหาน้งเหาอโอ้โหบเหิน

เจ้าดิดหาเสนก็คอยลินเบหาแซน้แน,น,แซนก็ได้กินน้ำใบเน <c oughs> บ่ไม่สบายเลย <c oughs> จะจะจะ